ด่าคนเขียนบทน้ำเน่า ทั้งตบทั้งป่วง ง้อกันทั้งเรื่องหนึ่งในสองช่อง คือเธอเข็มซ่อนปลาย ถูกซัดยับ ละครไทยไม่ยอมพัฒนา ขอกลับไปดูซีรีส์เกาหลีดีกว่า คือเธอเป็นบทละครโทรทัศน์ไทยแนวโรแมนติกและดราม่านำแสดงโดยมาริโอเมาเรอร์และยาย่าอุรัสยา ตอนนี้เรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 13 แล้ว ในทวิตเตอร์ต่างมีแฟนคลับแห่ติดแฮชแท็กคือเธอ ep13 พร้อมทั้งข้อความต่างๆ ระบุว่าไม่ใช่แค่ค่ายนี้ แต่ผู้จัดผู้กำกับคนเขียนบทของไทยต้องทำความเข้าใจใหม่ว่า เวลาคนดูอวยซีรีส์เกาหลี และอยากให้ละครไทยพัฒนา มันไม่ใช่แค่เรื่องเลิฟซีน กุ๊กกิ๊ก หรือ costume location สวยๆ คนดูต้องการบทที่สมเหตุสมผล และการเล่าเรื่องที่มีชั้นเชิงค่ะ คือเธอ ep13 เห็นด้วยเลยกับคอมเมนต์อื่นที่ว่านางเอกเรื่องนี้คือแมนมาก พอรู้ความจริง เข้าใจ พร้อมเข้าหาเลย ตามไปง้อ เปิดอกคุยกันแบบคนโตๆกันแล้ว เชื่อว่ากล้าคนเดิมยังคงอยู่ พระเอกสิ งอนเป็นเด็กไม่เลิก งงกับบท นางเอกจะมาทำให้พระเอกมีความสุขอะไร เธอไม่ไปยุ่งกับเขา เขาก็มีความสุข ไม่ชอบบทนางเอกง้อพระเอกเลย แต่ในส่วนละครเรื่องเข็มซ่อนปลายนั้น ข้อความต่างๆ ระบุว่า ส่วนตัวคิดว่าละครเรื่องนี้สนุก ตรงที่ได้เห็นการวิเคราะห์การกระทำของแต่ละคน มันไม่มีแบบผิดไปทุกอย่าง ถูกไปทุกอย่าง ไม่มีดีทุกอย่าง เลวทุกอย่าง ไม่มีขาวสะอาดหรือดำสนิท มันแบบมนุษย์ดี มีหลายด้าน ซึ่งตัดสินไม่ได้ มันต้องแบบนี้สิ ละครไทย คุณยอดก็มีเหตุผลที่ต้องทำ เฉิดเองก็มีหลักฐานสู้กลับ สนุกมาก ขอปรบมือให้เลยค่ะ บทชวนติดตามเดินเรื่องดี ไม่ง่วงไม่น่าเบื่อ นักแสดงสวย หล่อ ละครเรื่องนี้เทาๆกันหมด สนุกมาก พีคทุกตอนจริงๆ และคอมเมนต์เอ่ยชมอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม แฟนคลับต่างคาดหวังบทละครที่มีความสมเหตุสมผลนะคะ